บัดนี้ คอยสิอวยพรให้คอยสิเทศนาให้ สาธาโยมน้อยใหญ่ประสาทพรทรงให้โยมได้โยเย็น บ่ให้ปราศจากเวรฟุ้งโมภัยเวรขอหรือเขียนอย่ามาพานในเสือนบานเด้อเจ้า ฟงขยมเต้าทาลการหน่อยนมสุมโมญาติพี่น้องของเท่าคัวสุคน นะ จงประเสริฐเลิศล้นพ้นสิ่งอันตรายภัยอย่ามีมากายให้ห่างหายเสียเสียนะ โยมผู้ยินดีด้วย โยมผู้ยินดีด้วยน้ำคอยผู้เทเทศขอให้ดูลาบได้โดยดำว่าดังไม้ นะ ฟงพญาตก็อายให้หายห่างหมู่ขายโยมสมกับคำเทศนาประสาทมาหมดเกียง นะ โยมฟังเสียงของข้าอาตมาผู้เทเทศขอให้บุญทรงโยสู้ขึ้นสู่วิมาน นะ ด้วยที่การศรัทธาเจ้าฝูงขยมผู้มาฟังเทศขอให้เวเศษล้นกุศลโยดอกทรงนั้นนะมาฟังเทศเข้านี่ทั้งสติหน่อยอ่อนทั้งพอเท่าแก่พร้อมทั้งหน่อยอ่อนขาน้อง ขอให้พากันได้อานิสงส์โยทรงเนื้อโยมเดืองอานิสงส์ทรงให้ขยมได้โยสวรรค์ มาฟังเทศเมื่อนี้แล้วอยากฟังแถมพรต่อทางโยมแม่โยมพ่อผู้มีใจแก่กา อยากฟังเทศนาเสียงนะ ฟังสำเนียงทั้งก่อนบาดอ่อนขอลงเตยคอยบอกเคยเดินโยมเจ้า สถาโยมอย่าได้ว่าผู้ที่มาอยู่นี่ฟังแล้วอย่าว่ากวน นะ นี่แม่นเทศล้วนล้วนบ่มีบอนเก็มตาโลกบ่มีแนวสาธุกเรื่องนิทานจะเว้านะมีแต่เอาเสียงห้องทำนองก่อนกะบ่อ้อยมีแต่บทไหวพรแทนสาธาพี่น้องเข้านี่ให้โยเลียงนะมานั่งฟังเทศออนไลน์จังเสขอให้มีแต่เป็นบุญเด้อโยมเด้อ
สาธุเป็นบุญเด้
เป็นให้ค นความดี
อ
อย่าได้มีทางหายโยมทั้งหลายมาฟังแลเจ้าหัวพรในบุญซอยทั้งหมู่เด็กหนุ่มน้อยคือดามว่าดังการนะทุกจังสันให้มีแต่ความสุขอย่ามีเลยความทุกข์ทุกข์ให้เสื่อมบานทั้งบ้านนะกับทั้งหลานเด่นหลอนให้สมพรคอยว่าพวกที่มานั่งจองของทา รอหาพรเทศนามาหอดนี่พอดีไว้นี่ก่อนให้โยมพ่อโยมแม่ฟังเทศมื้อนี้ให้อยู่ดีเมื่อทุกท่านนั่นละนาสาทางโยงโอ้ยโอ้ยน้อง
สาธุ สาธุ
สาธุโอ้ยทั้งสันทั้งเส้นเนี่ยเอ้ย <laughs> อาครั้งแรกเนาะอาคันผิดขอฝากขอโทษขออภัย
อ้าวครั้งแรกเพื่อนอย่ายุ่งอาตมาก็อดหัวบ่ได้ <laughs> เพราะว่าองค์ข้างหลังอดหัวขนาดนี้ <laughs> อ้าวมวนอยู่บ่ไม่ออกมวนอยู่บ่ผู้ใดมวนกดบ่มวนมาแน่ <laughs> เก็บหนึ่ง
เอาที่ว่าเทศไปกับพระอาจารย์คำแพงแสงสุรีปัญโยเนาะเออที่ว่าอยู่วัดภูคำคือกันเนาะเออเพิ่นก็เทศอวยพรใส่ให้ญาติให้โยมผู้เขามาหับมาฟังในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าเป็นนักเทศใหม่เฮียนใหม่ญาติโยมเออบ่ละเสียงบ่ใสใจบ่กล้าอภัยทานผู้ขับผู้ผู้เขาฟังเด้อเพิ่นว่าเออ
โดย แมน แมน